ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ผีเมินปล่อยมาเลเซียย้ายก่อนตลาดปิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ปล่อยให้ไทเรลมาเลเซียย้ายในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายหน้าหนาว หลังอยากเก็บเขาไว้เป็นแบ็กอัพเพราะแพทริกดอกูบาดเจ็บกองหลังวัย 26 ปีหวังที่จะย้ายออกจากทีมไปหาโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลและเตรียมตัวที่จะเดินทางไปอิสตันบูลเพื่อเจรจากับทีมในตุรกี ซึ่งตลาดซื้อขายตุรกีจะปิดลงในวันศุกร์ตัวแทนของมาเลเซียได้เข้าพูดคุยกับเจสันวิลคอกซ์ผู้อำนวยการฟุตบอลในวันจันทร์เพื่อมองหาทางเลือกต่างๆ อย่างไรก็ตามอาการบาดเจ็บที่ทำให้ดอกูต้องพักเป็นเวลานานนั้นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจว่ามาเลเซียจะต้องอยู่กับทีมต่อไปก่อน ดาวเตะชาวดัตช์เป็นส่วนหนึ่งของนักเตะที่รูเบน อโมริมหั่นหลุดจากทีมชุดใหญ่ในช่วงต้นฤดูกาลก่อนจะกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมหลังไม่ได้ย้ายออกจากทีมฤดูกาลนี้มาเลเซียเพิ่งผ่านการลงสนามให้ปีศาจแดงไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนั่นคือการเป็นสำรองในเกมชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดปลายเดือนธันวาคมสัญญาของมาเลเซียเข้าสู่ช่วง 6 เดือนสุดท้ายแล้วแต่แมนยูไนเต็ดยังมีออปชั่นสำหรับการขยายสัญญาเพิ่มออกไปอีกปี เผยกรอบเวลาการฟื้นตัวของเมสันเมาท์หลังเจออาการบาดเจ็บล่าสุดไมเคิลคาริกยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังที่ไม่มีนักเตะหมายเลข 7 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ใช้งานเมสันเมาท์คาดว่าจะกลับมาพร้อมลงสนามให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในเร็วๆนี้หลังพลาดช่วยทีมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่เอาชนะฟูแล่มเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนื่องจากอาการบาดเจ็บเมาท์ไม่มีชื่อในทีมวันแข่งขันเกมดราม่าที่โอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งยูไนเต็ดเอาชนะไป 3-2 ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเขาถูกใส่ชื่อในทีมติดต่อกันถึง 4 นัดภายใต้การคุมทีมของดาร์เรน เฟลตเชอร์และไมเคิลคาริกโดยเขาได้ลงเล่นเพียงช่วงทดเวลาบาดเจ็บในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ใช้งานในเกมพบอาร์เซนอล คาริกให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตก่อนเกมว่าเขาโดนกระแทกเล็กน้อยในระหว่างซ้อมแต่ไม่ใช่อะไรที่ร้ายแรงเราผิดหวังที่ไม่มีเขาอยู่กับทีมวันนี้แต่เขาจะกลับมาได้ในเร็วๆนี้แน่นอนจากคำพูดดังกล่าวบ่งชี้ว่าเมาส์ซึ่งฤดูกาลนี้มีอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆรบกวนอยู่บ้างแต่โดยรวมยังถือว่าพร้อมใช้งานอาจจะกลับมาฟิตทันลงเล่นได้เร็วที่สุดในช่วงสุดสัปดาห์หน้าโดยปีศาจแดงมีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันเสาร์เพื่อลุ้นชัยชนะติดต่อกันเป็นนัดที่ 4 หากยังไม่พร้อมทีมจะบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ลอนดอนสเตเดียมอีก 3 วันถัดมาในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ชัยชนะเหนือฟูแล่มซึ่งต้องรอจนถึงประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บของเบนจามินเชสโกหลังจากปล่อยให้สกอร์นำ 2-0 หลุดมือทำให้ยูไนเต็ดกลับขึ้นไปอยู่ในท็อป 4 ของพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหลังจากก่อนหน้านั้นผลชนะของลิเวอร์พูลและเชลซีเมื่อ 24 ชั่วโมงก่อนทำให้ทีมของคาริกร่วงลงไปอยู่อันดับ 6 เมสันเมาท์จะมีบทบาทอย่างไรในช่วงที่เหลือของฤดูกาล 2025-2026 ปัญหาการบาดเจ็บและสภาพความฟิตเป็นอุปสรรคสำคัญที่ฉุดรั้งเมาท์ในช่วง 2 ปีแรกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังย้ายมาจากเชลซีด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์ในปี 2023 แม้จะดูเป็นนักเตะที่รูเบน อาโมริมชื่นชอบ แต่ภายใต้ระบบใหม่ของคาริก เมาท์ต้องเผชิญการแข่งขันโดยตรงกับบรูโน่ แฟร์นันด์ในตำแหน่งหมายเลข 10 ซึ่งจำกัดโอกาสลงสนามของเขาอย่างชัดเจน ยูไนเต็ดไม่มีภารกิจในรายการอื่นนอกเหนือจากพรีเมียร์ลีกทำให้ความจำเป็นในการ rotation นักเตะลดลงเมื่อเทียบกับทีมที่ยังต้องลงเล่นในฟุตบอลยุโรปหรือบอลถ้วยในประเทศ การบาดเจ็บของแพทริกดอกูทำให้มาทุตคุนย่ากลับมาเป็นตัวจริงในเกมกับฟูแล่มและอาจทำให้ดาวเตะชาวบราซิลยึดตำแหน่งฝั่งซ้ายต่อเนื่องไปอีกระยะ ขณะที่ไบรอัน เอเบโม อามาเดียโลและบรูโน่ แฟร์นันด์ซึ่งทั้งหมดออกสตาร์ททุกนัดในยุคคาริกยังลงเป็นตัวเลือกหลักในเกมรุกเชสโก้เองก็ส่งสัญญาณทวงตำแหน่งตัวจริงได้เช่นกัน ส่วนโจชัวเซิร์กซีก็กลับมามีชื่อบนมานั่งสำรองเป็นครั้งแรก ตั้งแต่คาริกเข้ามาคุมทีมเมื่อเดือนที่แล้ว อย่างไรก็ตามเมาส์ยังแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถสร้างอิมแพคได้แม้ในบทบาทตัวสำรอง แม้จะถูกส่งลงสนามเพียงนาทีสุดท้ายในเกมดาร์บี้แมตช์แต่เขายังสามารถส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายได้ เพียงแต่ถูกจับล้ำหน้าไปอย่างเฉียดฉิวทำให้ประตูดังกล่าวไม่ถูกนับ เวนลูนี่ชี้กุญแจสำคัญแบบคาดไม่ถึงของการฟื้นคืนชีพแมนยูไนเต็ดแต่ยั่งยืนไม่ได้ไบรอัน เอเบโม มาชุดคุนย่าและอามัด เดียโลต่างอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแต่เวนรูนี่กลับเลือกยกย่องปัจจัยอื่นแทนเวนรูนี่ตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้ว่าการกลับมาทำผลงานดีขึ้นของสโมสรไม่ได้มาจากการยิงประตูได้มากกว่าคู่แข่งแต่เกิดจากบล็อก 4 คนที่เป็นแกนหลักอยู่ด้านล่างของทีมแฮร์รี่ แม็กควายได้ออกสตาร์ททั้ง 3 นัดภายใต้การคุมทีมของไมเคิล คาริกหลังหายจากอาการบาดเจ็บต้นขาที่ทำให้เขาพักยาวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนและได้กลับมาจับคู่กับลิซานโดร มาร์ติเนซซึ่งพลาดการลงเล่นเกือบตลอดปี 2025 จากอาการเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกหรือ ACL ขณะที่แดนกลางคาริกเลือกดึงคอบบี้ไมนูกลับมาใช้งานและจับคู่กับกาเซมิโร่แทนที่จะเป็นการใช้บรูโน่ แฟร์นันด์ซึ่งตอนนี้ถูกขยับไปเล่นเกมรุกมากขึ้นรูนี่กล่าวในพอดแคสต์ของ BBC ที่ใช้ชื่อตัวเองว่าการที่ทั้ง 4 คนแม็กควายมาร์ติเนสไมนูและคาเซมิโร่ได้ลงสนามพร้อมกันตั้งแต่ต้นเกมคือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดที่ขับเคลื่อนผลงานที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนที่มีความแข็งแกร่งมีการวิ่งมากกว่าที่เราเคยเห็นภายใต้ผู้จัดการทีมคนก่อนๆและดูเหมือนว่าพวกเขามีแผนการเล่นที่ชัดเจนอามัดเล่นได้ยอดเยี่ยมอีกครั้งในเกมกับฟูแล่มรวมถึงดาโลด้วยรูนี่กล่าวแต่ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงหลักของแมนยูไนเต็ดคือการมีแฮร์รี่แม็กควายกับมาร์ติเนสและมีคาซิมิโร่กับคอบบี้ไมนูอยู่ข้างหน้าแนวรับแน่นอนว่าเราพูดถึงบรูโน่ได้เขาคือนักเตะที่ดีที่สุดของยูไนเต็ดแต่บล็อก4คนนี้คือหัวใจสำคัญจริงๆไม่ว่าจะใช้ระบบแท็กติกแบบใดก็ตามอโมริมแทบไม่เคยมีเซนเตอร์แบ็กตัวหลัก2คนพร้อมใช้งานในเวลาเดียวกันเมื่อแม็กควายกลับมาลงเล่นในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นคือครั้งแรกที่เขาได้ออกสตาร์ทร่วมกับมาร์ติเนสในแผงหลัง4คนแบบปกตินับตั้งแต่เดือนกันยายน 2024 ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของอโมริม แต่ขณะเดียวกันการดันไมนูไปเป็นตัวเลือกรอง และเลือกใช้คู่คาซิเมโร่และแฟร์นันในแดนกลาง ก็เป็นการตัดสินใจของเขาเอง ทำไมแกนหลักชุดใหม่ของแมนเต็ดจึงอยู่ได้ไม่นาน ตั้งแต่ฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปอย่างน้อย1ใน4นักเตะคนสำคัญที่รูนี่กล่าวถึง จะไม่ได้อยู่กับสโมสรอีกต่อไป และอนาคตของอีกคนก็ยังไม่แน่นอนการอำลาทีมของคาซิเมโร่ในช่วงซัมเมอร์หลังหมดสัญญาได้รับการยืนยันแล้ว มิดฟิลด์ชาวบราซิลวัย 33 ปีซึ่งปิดฉากเส้นทางกับยูไนเต็ดด้วยฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม หลังจากเปิดตัวได้อย่างแข็งแกร่งในปี 2022-2023 จะกล่าวอำลาแฟนบอลอย่างซาบซึ้งในเดือนพฤษภาคม หลังสโมสรยืนยันว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาใหม่ ขณะเดียวกันยังไม่มีคำตอบชัดเจนว่าแม็กควายจะเล่นฟุตบอลที่ไหนในฤดูกาล 2026-2027 หลังจากนั้นเซนเตอร์แบ็กรายนี้กำลังจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้ และยังไม่ได้ตกลงเงื่อนไขใหม่กับสโมสร แม้ยังมีเวลาต่อสัญญา แต่การย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวก็ยังเป็นไปได้ ยูไนเต็ดกำลังมองหามิดฟิลด์ตัวกลางอย่างน้อย1คนก่อนฤดูกาลหน้า โดยมีข่าวเชื่อมโยงกับเอลเลียตแอนเดอร์สัน คาร์ลอส บาเลบา และอดัมวอร์ตัน นอกจากนี้อาจมีการเสริมเซนเตอร์แบ็กใหม่หากแม็กควายย้ายออกไป แม้ว่าความชอบด้านแท็กติกของอโมริมจะทำให้ทีมมีตัวเลือกในตำแหน่งนี้มากอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นมัตทาเดลิก เลนี่ โยโร และไอเดน เฮฟเว่น นอกเหนือจากมาร์ติเนส รวมถึงไทเลอร์ เฟริกสัน ดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ที่ได้รับการจับตามองสูง ถอดรหัสมาเตอุส คุนญ่าจากแข้งต้องสงสัยสู่การเซิงบรรลือโลก ขอขอบคุณบทความจากบอบู ดูเหมือนว่าการเข้ามาของไมเคิลคาริกจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ปลดล็อกศักยภาพของมาเตอุส คุนญ่าให้กลับมาเฉิดฉายในสีเสื้อปีศาจแดงอีกครั้ง มาไล่เรียงกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างใน 3 เกมล่าสุด เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า 1. นับตั้งแต่ไมเคิลคาริกเข้ามารักษาการแทนตำแหน่งผู้จัดการทีมปีศาจแดง ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้มาทุตคุนย่าหลุดไปเป็นตัวสำรองด้วย 2 เหตุผล 1 คือในตำแหน่งหน้าซ้ายในระบบ 4-2-3-1 คุณประหลัดแกเลือกแพทริกดอกูลงเป็นตัวจริง ด้วยเหตุผลของการลงมาช่วยแบ็คเล่นเกมรับ 1 คือในตำแหน่งหน้าเป้าที่เบนจามินเชสโก้ไม่เหมาะสมกับเกมที่ต้องตั้งรับแล้วโต้กุนซือพันอสูรเลือกใช้ไบรอันเอมเบโม ถึงนาทีที่ 71 ดาวเตะบราซิเลียนผู้นี้ถูกส่งลงมาเล่นเป็นหัวหอกแทนไอ้โล้นมหาภัยจากแคเมรูนก่อนที่จะลากบอลไปเปิดป้อนให้ไอ้บักหำทำลายตะข่าย 2. การศึกครั้งต่อมาที่บุกไปเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมไมเคิลคาริกยังคงใช้ 11 ตัวจริงชุดเดิมทุกตำแหน่งจนกระทั่งนาทีที่ 69 มาชุดคุนย่าถูกส่งลงมาเป็นหน้าเป้าแทนเอมโบอีกครั้ง ณ นาทีนั้นไบรอันเอมโบยังไม่ได้หมดแรงนะครับ เพียงแต่ดาวเตะสายพันธุ์แซมบ้าย่อมมีกำลังขามากกว่าแน่ๆ แล้วผู้เล่นที่ผมเรียกว่ายาย่าตะบันประตูชัยให้แมนเต็ดจากนอกกรอบเขตโทษ แม้จะหลุดเป็นตัวสำรองต่อเมื่อลงมาแล้วก็มีส่วนกับการทำประตูทั้งสองนัด 3. เกมล่าสุดมาทุตคุนย่ากลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งในตำแหน่งหน้าซ้าย เนื่องจากแพทริกดอกูถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไป ตอนแรกเหมือนจะเล่นไม่ค่อยออก จังหวะที่ปีศาจแดงนำ2-0 กาเซมิโร่บรรจงจ่ายบอลในท่าเดียลุกแบ็กให้เขายิงแสกหน้าในทวารเสยเพดานเข้าไปอย่างสยดสยองโคตรโหดไม่ปราณีใครดีนักแล เท่ากับว่า 3 เกมที่ไมเคิลคาริกคุมมาชุดคุนย่ายิง 2 แอสซิสต์ 1 จนนำมาซึ่งการเซิ้งบรรลือโลกนั่นแหละ 4. ย้อนกลับไปตอนที่รูเบน อโมริมยังคงเป็นกุนซือปีศาจแดงในสูตร 3-4-2-1 เหมือนทีมเก่าของมาทุตคุนย่าอย่างวูฟตำแหน่ง double ten ทางซ้าย กว่าจะทำประตูแรกได้ก็ต้องใช้เวลาถึง 9 นัด ขณะที่ฟอร์มการเล่นยังไม่ค่อยคงเส้นคงวา แถมบ่อยครั้งที่เห็นว่าเขาชอบฝืนลากตะลุยมากไปหน่อย แล้วไปไม่ค่อยรอด เช่นเดียวกับบ่อยครั้งที่เล่นเหมือนไม่ค่อยไว้ใจเพื่อนร่วมทีม มีหนำยังต้องถอยลงไปช่วยเล่นเกมรับจนเสียกำลังขาเหลือน้อยลงไปในเกมรุก ว่าแล้วก็ถูกตั้งข้อสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆ และทำท่าว่าจะเป็นการลงทุนที่น่าผิดหวังอีกครั้งของแมนยูไนเต็ด 5. มาชุดคุนย่าอาจไม่ใช่ตัวริมเส้นแบบจ๋าๆในระบบ 4-2-3-1 ก็จริง แต่เขาก็พอเอาตัวรอดได้ด้วยการขยับเข้ามาเล่นวงในมากกว่า นักเตะวัย 26 กะรัตผู้นี้มีความสามารถเฉพาะตัวไม่เสียชาติเกิดที่เป็นบราซิล แถมยังมีจุดเด่นที่การตะบันแบบกระซวกไส้ จึงจะอันตรายมากหากอยู่ใกล้ประตูคู่แข่ง ถึงตอนนี้เขาลงเป็นตัวจริงในศึกพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 17 นัด สำรอง 4 นัด รวมกันเป็นเวลา 1,490 นาที โดยทำได้ 6 ประตู 2 แอสซิสต์ ถือเป็นสถิติที่ไม่เลวนะครับฤดูกาลแรกที่ย้ายมาอยู่กับวูฟปี 2022 ถึง 2023 เขาลงเล่นในพรีเมียร์ลีก 17 นัดยิงได้แค่ 2 ประตู 1 แอสซิสต์ ก่อนผลงานจะพุ่งทะยานขึ้นในซีซั่นต่อมา เมื่อลงเล่นในพรีเมียร์ลีก 32 นัดยิง 12 ประตู 7 แอสซิสต์ เมื่อฤดูกาลที่แล้วคุณพี่เขาระเบิดความกระฉูดแตกออกมามากที่สุดเมื่อลงเล่นในพรีเมียร์ลีก 33 นัด ยิง 15 ประตู 6 แอสซิสต์ จนท่านซาตานต้องกระชากตัวมาในราคา 62.5 ล้านปอนด์นั่นแหละ ไม่มีอะไรแค่อยากเล่าสู่กันฟังเท่านั้นเอง หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ